เหยือกกรองน้ำ Giffarine Safe purimag ชั้นกรองประกอบด้วย Activate Carbon Silver Impregnate Activate Carbon Magnetic Force ช่วยกำจัดสารพิษต่างๆ ทำให้ได้น้ำที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และได้ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพในการกรอง จากห้องวิเคราะห์คุณภาพน้ำ สำนักบริการเทคโนโลยีสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดล เหยือกกรองน้ำ Giffarine Safe purimag พกพาสะดวกให้น้ำดื่มที่ดีต่อสุขภาพ ทุกที่ทุกเวลา